รายการอยากรู้
ถามกู
GURUTAIYA ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราสองคนกับไนท์
แพรวค่ะ
กับรายการอยากรู้
ถามกูกูรูทยะจ้ะ
กูรูไทยานั่นเองนะคะ วันนี้อยู่พวกเราสองคน มาพร้อมกับโปรโมชั่นแม็กอย่างเช่นเดิมนะคะ บอกเลยว่ามาเอาใจพี่ๆทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้น้องไนท์ไม่ต้องจำเป็นต้องพูดแล้วว่าคุณพี่คงเห็นด้านหลังอยู่แล้วนะคะสำหรับแม็กตัวนี้เลย
ใช่ค่ะ
LENSO ZEUS 3นั่นเอง
ใช่จ้า
สวยงามมากเลยต้องบอกเลยดีงามมากสำหรับตัวด้านหลังเป็นสีใหม่นะคะคุณพี่คือสีเทานั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะคุณพี่ต้องย้ำกับอีกทีเลยว่าเอาใจพี่ๆสายออฟโรดเนี่ยใช่ไหมคะพี่แพรว
ใช่เลยค่ะ
เพราะว่าบอกเลยว่ามีพี่ๆหลายท่านเข้ามาติดตั้งและถูกใจเป็นมากสำหรับตัวนี้ เพราะเขามีความเท่ความแกร่ง
ดุดัน
ดุดันอยู่ในตัวเลยบอกเลยว่าดีงามแน่นอนนะคะ สำหรับแม็กตัวนี้นะคะพี่ก็คือแม็กสีใหม่ที่น้องพูดถึงเลยนะคะ ตัวนี้กว้าง8ครึ่งออฟศูนย์นั่นเองสำหรับงาน LENSO นะคะ ZEUS 3นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นและโครงสร้าง ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยรับประกันโครงสร้าง 10 ปี 42 ปีดูแลกันไปยาวๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
และรวมถึง
บริการหลังการขายจ้ะ
บริการหลังการขายของทางร้านเราที่ยาวนานไม่แพ้กับทาง LENSO ให้พี่แน่นอน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่ร้านน่ะมีพี่ๆเขาใส่แม็กรุ่นนี้กับรถรุ่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปแวะชมกันนี้จ้า
ไปกันเลยจ้ะ
ในส่วนของแม็กยางอย่างที่พี่เห็นนะคะ ตัวด้านหลังเราเป็นโตโยต้านั่นเอง แบรนด์โตโยต้าแบรนด์ชั้นนำของ Japan หรือญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเขาใส่แม็ก ZEUS 3ตัวนี้พร้อมยางไม่ว่าจะเป็น BF เป็นยางไรเดนเอ่ยเป็นยาง LENSO เอ่ยบอกเลยว่ามัน matching และความลงตัวของเขาอ่ะมันสวยงามมาก
ใช่ค่ะ
การใช้งาน อายุการใช้งานความทนทานของแม็กแบรนด์ LENSO ของเขามีความทนทานอยู่แล้วนะคะคุณพี่ต้องบอกเลยว่า จัดไปชุดเดียวใช้ยาวๆสบายยันลูกยันหลาน ยันลูกบวชหรือก็ว่าได้
ใช่ค่ะ
ตัวอย่างด้านหลังใช่เป็นสีดำสวยพร้อมยางไรเดนไทฟ์นั่นเอง สวยงามมากนะคะสำหรับ Mitsubishi Triton นี่คือเป็นตัวอย่าง ออเดอร์ให้พี่ๆเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วในวงการออฟโรดเขาบอกเลยว่ายกให้ทั้งแม็กของ LENSO ของแบรนด์ไทยของเราเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานถึกทน เดี๋ยวเรามาพูดถึงโปรดีกว่า โปรวันนี้ความจริงในไม่ได้บอกว่ามัน matching หรือจับคู่แค่2ตัวนี้นะพี่ ความจริงจับคู่กับยางแทบทุกไซส์ของ AT เลย จะเป็นรุ่นเริ่มต้น
ใช่
รุ่นที่มีความนุ่มสุดอย่างนี้ดีกว่า ในวันนี้มาเสนอเป็นรุ่นนุ่ม เป็นนุ่มเป็นดอก soft ที่นุ่มสุดในตระกูล
อ่ะ
AT
ค่ะ
ก็คือยางฮันคุกนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ขนาดไซส์ยาง 265 70 16 นั่นเองนะคะสำหรับฮันคุกรุ่น
70 16
RF11 ตัวนี้บอกเลยว่าจับคู่ matching ยาง เยอะมากไม่ว่าจะเป็นแม็กตัวไหน เอาจริงออฟโรดอะทั้งแถว ทั้งแถวด้านล่างเลยที่ตั้งโชว์
ใช่
บอกเลยว่า matching เอารุ่นนี้ไปก่อนแล้วกันสำหรับตัว soft Hankook RS11 ราคา อยู่ที่ 24,900 บาทค่ะ
4,900 บาทจ้ะ
ราคาอยู่ที่ 24,900 บาท ราคานี้พร้อมจบพร้อมติดตั้งจัดส่งต่างจังหวัดฟรีใส่ถ่วงล้อให้ได้เลยเนาะบอกเลยว่าพี่ๆที่เข้ามาติดตั้ง ราคานี้ราคาเดียวไม่มีการเก็บยิบย่อย ของแถมก็ให้ฟรีบริการหลังการขายก็ดูแลแบบยาวๆเลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เพราะราคาหนูให้ราคาเท่ากันเลยก็คือยางของ Maxxis นะคะ AT 700 นั่นเอง ขนาดไซส์ยาง 265 70 16 นะคะ ตัวนี้ก็ให้ราคาเท่ากับที่ฮันคุกไปเลยนะคะ อยู่ที่
24,900 บาทเช่นเดียวกันจ้ะ
24,900 บาท ราคานี้ราคาเดียว แต่ต้องบอกย้ำกับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ว่ายางอ่ะ สามารถ matching กับตัวอื่นได้เลยตัวแม็กไม่ว่าจะเป็นยางไรเดนยาง LENSO RT07 ยางโอตานินะคะ ยางคินโต คินโต หรือเป็นพวก BF Goodrich สำหรับวันนี้นายก็ต้องขอฝากซุด3ตัวนี้เลยนะคะ สวยๆ ตัวนี้เป็นสีใหม่ก็คือสี
สีเทา
metallic ใช่สีเทานั่นเอง แล้วก็มีสีดำอีกตัวหนึ่ง ต้องขอฝากพี่ๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ฝากเป็นตัวเลือก
ใช่ ฝากเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับพี่ๆคนไหนที่ต้องการแต่งแนวออฟโรดนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
หรือพี่ๆคนไหนที่แต่งออฟโรดแล้วอยากเปลี่ยนสไตล์ อยากเปลี่ยนแนว อยากเปลี่ยนสี วันนี้พวกเราสองคนกับรายการอยากรู้
ถามกู GURUTAIYA จ้ะ
GURUTAIYA ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ